เอาเนื้อสัตว์เนี่ยมาวางไปทั้งหมดเก้าชิ้นไว้ไอ้อ๋อเราได้หมดเก้าชิ้นแล้วไอ้แล้วดูสิ่งที่เราได้มาไอ้มันคือสิ่งที่แบบว่าโคตรที่จะดีมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม
โอ้ มันคือบล็อกเนื้องั้นเหรอ
อ่าใช่แล้วโอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะฮะเป็นวันที่ผมดีใจมากๆเลยเพราะว่ามันไม่มีสิ่งก่อสร้างนะฮะมาให้เราได้เห็นกันนั่นเอง
<laughs> เฮ้ยน่าเสียดาย
จริงๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมคือพวกเราอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะแต่ด้วยที่เกมนี้มันมันมีประสิทธิภาพที่ดีเกินนะฮะทำให้เรามีปัญหากับการจอยกันนะฮะโอเคแต่ช่างมันได้
ใช่ครับ ใช่ อินเทอร์เน็ต broken
อาจจะเป็นเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเราอาจจะแรงเกินไปนะฮะ
ใช่อุ๊ย
<laughs> เฮ้ย
เอ้ามันปลูกอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เฮ้ยเขินเลยใช่ มันอย่างนี้เลยไอ้อะโถ
อ้าว เหรออ้าว
ความเร็วไปในเกม Minecraft แบบมึงเห็นไหมโอ้โหนี่มันคือทุ่งทานตะวันเว้ยไอ้มึงหันไปดูดิโอ้โห
อะไร ชอบสวยชอบ
อันนี้เป็นดอกไม้ที่บานตลอดปีเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเค
สวย ชอบสวย ชอบสวย
เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะไอ้นะเดี๋ยวเราจะพาไอ้นะฮะคุณผู้ชมเข้าครัวสักเล็กน้อยนะฮะไปทำอาหารกันเลยดีกว่าไม่
ชอบ ไม่เอา ไม่เอาจะเก็บทานตะวันไม่เอาไม่ทำแล้ว
มึงต้องไปทำอาหารไอ้มึงต้องไปทำอาหารเดี๋ยววันนี้นะคุณผู้ชม
ทำไมไม่ทำไม่เอา
เราจะพาไอ้นะฮะไปทำอาหารกับเนื้อสัตว์ที่เราจะหาภายในเกม Minecraft นั่นเองนะครับ
ไม่ทำไม่เอา
สงสัยกูอาจจะต้องใช้อุปกรณ์คุยกับมึงแล้วสินะไอ้ฮะ <laughs> ไม่งั้นกูคุยกับมึงไม่รู้เรื่องใช่ไหมไอ้
จะเอาทานตะวันไปกินมันกินได้ปะกินได้ปะวะ
โอ้ มันกินไม่ได้ <laughs> กินได้
ไม่ได้เหรอเอ้ยทานตะวันต้องกินได้ดิ
มันไม่ได้ไอ
ไม่เคยกินเม็ดทานตะวันเหรอ
้อ่าไหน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 ลองกินนี่ลองกิน
ของของอร่อยที่สุดก็คือ
<laughs> ในเกม ในเกมกับชีวิตจริงมันไม่ใช่นะไอ้นะโอ้โห
เอาของที่อร่อยที่สุดก็คือเม็ดทานตะวันไง
มันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้
ได้
มันต้องแกะเปลือกก่อนไอ้โอ้โหมึงแม่งไม่เข้าใจหลักการเลยว่ะไอ้แย่มากๆเลยอ่ะ
ว่า ทำไมทำไมทำไมต้องปอกเปลือกอะไม่ไม่เอาไม่ปอก
อ้าวถ้าเกิดไม่ปอกเปลือกเราก็กินไม่ได้ถูกต้องไหมคุณผู้ชมโอเค
อ้าวเราก็ล้างๆแล้วก็เคี้ยวไปเลย
อย่างแรกเลยนะไอ้นะวันนี้เราจะต้องไปฆ่าสัตว์กันเลยดีกว่าโอเคไหม
ว่า ไม่เอาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อ้าวถ้าเกิดเราไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยเราก็ไม่ถึงเข้าเนื้อหาคอนเทนต์ภายในวันนี้ไงคุณผู้ชม
อืมไม่เอา
ทำไมวัน วันนี้มึงไม่เอามึงมึงออกจากเซิร์ฟไปดิ มึงไม่เอาทุกอย่างเลยโถไม่ได้นะไอ้เราจะต้อง
<laughs> เฮ้ยโอ๊ยเจ็บหูจัง
ทำสิ่งนั้นนะฮะคุณผู้ชม
<chuckles> ทำไมอยู่ๆกูเจ็บหูวะ What the fuck
นี่ไงมันคือสิ่งที่เป็นเวรกรรมตามมาไว้เพราะมึงตอบกูว่าไม่เอาไงไอ้อ้างงงง
ออย ออย
งงสิฮะกูโยงมาได้ไงวะ
ทุ่งทานตะวันหมดแล้ว
ทุ่งตะวัน <laughs> โอ้โหคุณผู้ชมฮะทุ่งทานตะวันหายไปหมดเลย
ใช่ ใช่
ไอ้มึงกระเหือนเรืออะไรขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อยากกินนะเห็นแล้วก็อยากกินว่ะ
มันกินไม่ได้เว้ยไอ้เอาโถ
อยากกิน
มันทำอย่างนั้นไม่ได้เว้ยเพื่อนโอเค
กูอยากกิน
ถ้าเกิดมันทำอย่างนั้นได้มันก็ simple ดิวะอย่างนั้นอะเข้าใจปะ
ไม่เอาอยากกิน
โอเค อย่างแรกเลยนะไอ้นะคือเราจะต้องมีเอ่ออุปกรณ์ก่อนนะไอ้ก็คือจะต้องมีดาบนะซึ่งตอนนี้กูก็คราฟดาบมาให้มึงเรียบร้อยแล้วนะ
อะฮะ อะฮะ ไม่ค้ำดับได้ไหมอะอยากจะใช้พวกอะ
ทำไมวะ อยากใช้พลั่วได้ไม่มีปัญหาอ่ะแต่ว่าเอาดาบไปก่อนละกันเพื่อสิ่งที่ดี
ใช้ใช้เคียวได้ไหมใช้เคียวได้ไหม
ใช้เคียวเคียวตัดหญ้านะ
อ่าแล้วมึงดูกูใช้ดิเนี่ยดาบ
เนี่ยมึงใช้มือใช่ไหมมึงใช้มือ
ไม่
มึงใช้ดาบดาบตีต้นไม้นะ
ใช่ ใช่
เอ้ยเก่งเกิน
โมโหกันละสิโมโหกันละสิ
แล้วมึง มึงเคยเห็นมึงเคยเห็นดาบเอ่อดอกทานตะวันตีมึงปะล่ะนี่แน่
เดี๋ยวเอ้ยเมื่อกี้กูเห็นไอ้นั่นอยู่อ่ะเดี๋ยวนะ
เห็นอะไรนะนี่ไงนี่แน่โอเคเราต้องเออเราต้องเราต้องฆ่าหมูไว้ไอเราต้องฆ่าหมู
อ่าอ่าอ่าฆ่าเลย
ถึงเราจะเป็นคนที่ไม่ดีนะครับผู้ชมแต่ว่าเราก็ต้องฆ่าหมูตัดชีวิตนะฮะโอ้คุณไอครับทำไมพื้นที่แถวนี้มันมีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยครับเนี่ยโอ้โหไม่อยากรู้เลยนะว่า seed ตรงนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแต่ว่า
อ่าฆ่าไปเลยฆ่าไปเลย อ่า ใช่เราเสกมาครับ
ทำไม monster มันเกิดแบบแปลกๆนะครับคุณไอซ์ฮะเหมือนเหมือนมีการ spawn ออกมา
ใช่ครับผมเราเสกมาครับ
<laughs> มึงนี่แม่งแย่จริงเลยไปไหนนะไอซ์
ใช่ครับผม ฮะ
ไปไหน
ราชภูทวีป
โอเคคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะต้องย้ายบ้านนะฮะเพื่อที่จะหนีไอซ์ตามไป ไอแมวแมวมองหน้าเหรอไอ
เฮ้ยเฮ้ยอัปปาก้า
ฮะ
น้อง
ได้ตะกร้าด้วยเหรอไอ
อัปปาก้าเออคอนเทนต์ไม่ได้สนใจเลยกูอะ
ไอ
อยากกินอัปปาก้าแล้วอะ
ไอ ไอ
ฮะ
คือคุณผู้ชมฮะไอหลังกูไม่มีใครเลยนะแมวกูมองกูตาเหลือกเลย
อ่าฮะ <laughs>
เริ่มกลัวแล้วไอเรารีบๆเล่นแล้วก็รีบๆจบดีกว่ากูเริ่มกลัว
มันคงมันคงคิดว่าเออเออเออทำอะไรกันวะคุยกับใครวะ
ตอนนี้ผมเริ่มกลัวแล้วนะฮะคุณผู้ชม
ออยออยเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะออยออยทำไปก่อนนะแป๊บนึง
โอเค ฮะนี่ นี่มึงไปไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องยุ่งหรอกแหม่
นี่แน่โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราเจอวัวแล้วนะฮะคุณผู้ชมโอเคเราจะเก็บเนื้อวัวมานี่แน่นี่แน่โอ้ยวัวหนีวัวบักไว้ไอ้โอ้โหวัวบักไว้เพื่อนโอ้โหวัวบักวัวบักโอ
อ่าใช่ ฮะ วัว้บักตกลงเป็นวัวหรือเป็นบัก
ใช่
พี่ไอซ์พยายามที่จะเล่นมุกวัวหรือบั๊กที่แปลว่าแมลง แต่ที่พี่ออยจะสื่อคือบั๊กที่แปลว่าข้อผิดพลาด
มึงตลกเหรอฮะมึงตลกเหรอฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้โดนต่อต่อย
ได้มึง เอ่อต่อต่อยตอน ผึ้งต่อย
ไม่ต่อต่อย
ผึ้งต่อย
ไม่บอกว่าต่อต่อย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
ต่อต่อยตอนไหน
พึ่งต่อย
ต่อต่อตอนไหน เอ้า
นี่มึงไปเอาหัวเห็ดมาใช่ไหมไอ้กูรู้มึงต้องการสิ่งนั้นเลยเพื่อน
ใช่ ใช่แล้วแล้วกูจะทำอย่างงี้ไง
มานะเอ้ยวัวหนีวัวหนีนี่แน่ ไอ้เมื่อกี้ใครตีกูไอ้
หมูตัวนี้เลยตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
<coughs> ตัวนี้เลยเออเออ เออเออ
damage มันคู่กันไว้ไอ้โอเคตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะมีเนื้อพอสมควรแล้วนะไอ้นะโอเคไอ้นี่อย่างแรกเลยเอาเอาอันนี้มึงเอาเนื้อวัวไปแล้วกันเดี๋ยวกูมีเนื้อหมูเว้ยอย่างแรกเลยนะไอ้อ่าเราก็ทำการ
เออ อ่ะฮะ
craft ในการที่เอาเนื้อสัตว์เนี่ยมาวางไปทั้งหมดเก้าชิ้นเว้ยไอ้อ๋อเราได้หมดเก้าชิ้นแล้วไอ้แล้วดูสิ่งที่เราได้มาไอ้มันคือสิ่งที่แบบว่าโคตรที่จะดีมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม
โอ้ มันคือบล็อกเนื้องั้นเหรอ
อ่าใช่แล้วก็ดิ่งบล็อกเนื้อนะไอ้คือแม่งกินไม่ได้เว้ยแต่ว่า เราสามารถทำการ craft มันกลับได้เว้ยคือแบบทำการแบบ replay อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะคืออย่างเช่นสมมติเราหิวใช่ไหมเราก็ทำการเอาบล็อกเนื้อเนี่ยไป craft กลับมาเหมือนเดิมเว้ยเราก็จะได้เนื้อกลับมาเป็นไงอ้างงงงสิครับผมงงเลยว่านี่มันคือคอนเทนต์อะไรมันเป็นคอนเทนต์ที่ดีมากเลยนะคุณผู้ชมและเหตุผลหนึ่งเลยก็คือว่าเราสามารถทำการสร้างบ้านเนื้อได้นะเว้ยไอเออนี่มึงเอาไม้ตีหินอีกแล้วนะไอ้นะมึงเอาไม้ตีหินนะไอ้นะ
<laughs> ไม่ไหว
มันไม่ใช่นะไอ้มันไม่ไหวมันไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวคอนเทนต์ไม่ไหวเลยไม่ไหว clickbait อีกแล้วอ่ะ clickbait อีกแล้ว
เอ้ย มันมีข้อดีนะคุณผู้ชมมีข้อดีด้วยเว้ยไอ้ข้อดีของมันเลยคืออะไรวะ
clickbait อีกแล้ว
เฮ้ยมันมีข้อดีเนี่ยฟังข้อดีก่อนข้อดีเลยคือว่าเดี๋ยวเผื่อแบบเวลาที่เราเนี่ยไป survival อะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมแล้วช่อง Victory เราเนี่ยไม่เพียงพอไงไอ้เออเราก็สามารถทำการเอาเนื้อเนี่ยมายำรวมกันให้เป็นหนึ่งหนึ่งบล็อกได้
อ่ะฮะ โหยำเนื้อเลยเหรอ
ใช่แล้วยำเนื้อไง
โอ้
ทำไมคำพูดคำจามันดู
เอออันนี้มันน่าค่อยน่าสนใจขึ้นมาเยอะเลยอะ
แล่แหลมนะ คำพูดคำจามันดูแล่แหลมนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นไอ้มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
เรื่องนี้ดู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 อุ้ย มาเด้
เอ้ยมาดิ
ก็มาเด้
อ่ารู้สึกว่าเราจะมีเนื้อไก่ที่น้อยมากเลยนะฮะคุณผู้ชมเฮ้ยอุ้ยมึงสู้กับ monster เหรอไอ้
ก็มาเด้ มาเด้ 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 ออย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 มานี่หน่อยออยมานี่หน่อย
มึงสู้กับ monster แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้แป๊บนึงเดี๋ยวจะทำการ
ออยออยกูจะตายแล้วออยเออ
craft ดาบไปสู้มึง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิไอ้โอ้โหอดทนไอ้อดทนเราต้องทำการอ่าเขาเรียกว่าอดทนอดกลั้นถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมโอเคมาแล้วฮะคุณผู้ชม
อ่ะฮะ
ที พี หายไอ้นะฮะโบ๊ะไปทีไหนไอ้มึงอยู่ไหนวะเพื่อนโอ้
นี่มันตีแล้วมันตีแล้วมันตีแล้วเห็นไหมตี้แล้วมันตีแล้ว
เฮ้ยโอ ไอ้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 อ๋อ
เห็นไหม
ไอ้พื้นที่ตรงนี้อ้าวกูก็อยู่เมื่อกี้นี่ไอ้แล้วมึงลงมาตอนไหนวะ
เมื่อกี้
ทำไมเมื่อกี้เราไม่เห็นนะคุณผู้ชมเมื่อกี้เราก็ขุดอยู่ตรงนี้นี่หว่าเฮ้ยไอ้
เฮ้ยไม่เห็นบ้ากู
กูว่ามึงน่าจะหายตัวได้ว่ะไอ้จริง
ชายา invisible
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้กูจะตายแล้วเนี่ยโอ้โห
อะไร เปล่า
แย่เลยฮะคุณผู้ชมโอ
ไม่ใช่ บ้าเหรอ
้แย่แย่แย่คุณผู้ชมฮะเจอ
ใครทำ
เจอคนในสังคมแบบนี้ถือว่าแย่มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม
ซอมบี้ออย
ซอมบี้ซอมบี้ที่ไหนวะไม่มีซอมบี้สักตัวมีมึงกับกูเนี่ยอยู่สองคนนะไอ้
ซอมบี้ เฮ้ยออย ออยซอมบี้ออย
กูพูดตรงๆนะไอ้นะโอเคโอเคอ่าดูเหมือนกับว่าเราจะต้องอ่าเก็บโคนหน่อยนะอ่ะทำไมมึงจะขุดไปถึง
ฮะ ลาก่อนออย
bedrock เลยแล้ววะไอ้มึงจะหลุดโลกแล้วใช่ไหมโอ้โห
ลาก่อน ลาก่อน
คุณผู้ชมฮะเอ้ยไอ้กูมีสิ่งที่จะทำให้กูไปหามึงได้โดยที่แบบว่า
ฮะ
damage เราไม่ลดเลยนะฮะคุณผู้ชมนี
ที่พีใช่ไหม
ไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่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 ชิบหายละชิบหายละ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเดี๋ยวกันนะไม่กูนึกว่ากูทำได้นี่ไง
หายแล้วเหรอ
ไอ้แล้วมึงรู้ไหมว่ามึงกับกูจะตายกันเว้ย ถ้าเกิดมึงไม่เชื่อกูนะมึงเชื่อกูสิเชื่อกูปะเชื่อกูสิ <laughs> ไม่มึงเก่งวะนี่เดี๋ยวขุดลงไปไอ้เออมึงมีหน้าที่แค่ขุดเว้ยส่วนกูก็จะยืนดูมึงว่าแบบเอ้ย
เออ ต้องขุดลงไป
what are you doing ฮะ
โอเคโอเคโอเคได้เลย
แล้วกูจะตอบมึงว่าอ๋อ ocean มหาสมุทร โอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเดี๋ยวกันนะเฮ้ยเรามีไม้อยู่ไอ้โอ้โชคดีขอบคุณสวรรค์ที่เรายังมีไม้เราจะได้มี
นะฮะ สรุปเรามาทำอะไรกันเนี่ย
เราจะมี torch ไงไอ้คือจริงๆแล้วเนี่ยเราที่จะควรรีวิวอาหารเนื้อบล็อกของเรานะฮะคุณผู้ชมแต่ว่า
ไม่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 ใช่
มึงลงมาเนี่ยเอ้ยแต่กูก็ไม่รู้ว่าไอ้ว่ามันมีนี่หรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ น้องน้องน้องเข้ามาผิดคลิปแล้ว
<laughs> ไม่ผิดถูกแล้วเนี่ยแหละคุณผู้ชมนี่มันคือสิ่งที่เรากำลังตามหากันอยู่ไม่
ผิด นี่มัน survival เอาชีวิตรอดบ้า
อ่านี่แสดงว่ามึงไม่รู้สินะว่าช่องกูเนี่ยมันเกี่ยวกับ victorycast ขีด survival เข้าใจป่ะไอ้
อ๋อคิด
เออ
โอเค
อ่าโถ เฮ้ยมันมีดินด้วยว่ะแถวไอ้แถวเนี้ยแสดงว่าแถวนี้มันน่าจะมีลาวานะคุณผู้ชม
อ่าถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอจริงดิเฮ้ยเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชมไอ้ไอ้เจอถ้ำฮะคุณผู้ชมเอ้ยถึงเป็นหรอ
ถึงแล้ว ถึงแล้วเย้
โอ้ โคตร successful คุณผู้ชม
โอเคไปคลิปเอาไป ไปคลิปไปคลิปไป
What the heck โอเค
ไปเสร็จละ นี่คือนี่คือคลิป
อันนี้
เอ่อลงมา Bedrock ครั้งแรก โอเคนะ
ไม่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปรีวิวเนื้อไม่ใช่มันคือการลง Bedrock ครั้งแรก
มันไม่เกี่ยวกัน
ของพวกเรา
ไหนดูซิไอ้ว่ามันมีอาหารอะไรบ้างโอ้ มันมีหลายอย่างมากเว้ยไอ้มึงลอง game mode ดูสิมันเหมือนกับว่าจะมีในส่วนของอ่อ
อ่าฮะ ได้ได้ออย
potato มีเนื้อนะฮะโอ้โหเยอะมากคุณผู้ชม
ว้าว อู้สุดยอดไปเลย
นี่มึงรู้หรือเปล่าเนี่ยมึงเอาตะขุดเนี่ย
เฮ้ยเจะทองโอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ดีใจนะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะคลิปนี้
เฮ้ยโอ้ยทอง
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับพี่ไอซ์ตบมือ
เจอทองโอ้สุดยอดแค่
โอ้โหตบมือคลิปนี้โคตร successful เลยนะคุณผู้ชม
ว้าว บอกแล้วนี่มันไม่ใช่คลิป เนื้ออะไรไม่มีรีวิว
โอเค สรุปโดยรวมแล้วนะคุณผู้ชมคือเราสามารถทำการ craft บล็อกเนื้อได้นะฮะโดยการที่เราเอาสัตว์นั้นๆมานะครับแล้วต้องการเนื้อเขาเนี่ยทั้งหมดเก้าชิ้นด้วยกันนะครับเราก็จะได้บล็อกนั้นมานั่นเองโอเค
ครับผม ลิงก์โหลดจุดที่ description ครับ
อ่าใช่แล้วครับคุณผู้ชมก็วันนี้นะฮะพวกเราสองคน
อ่าวิวิธีการมา Bedrock ก็คือคุณตรงดิ่งลงมานะครับผม
โอ้สงสัยน้องๆก็คงรู้กันหมดแล้วล่ะไอ้พัง
อุ้ยอุ้ยแตก
เฮ้ยไอ้กูรู้แล้วว่ามึงอยากปลูกต้นไม้เอ้ยมึงอยากได้ไม้ใช่ไหมไอ้กูมีเว้ยกูมีกูมีกูมีของเว้ยไอ้กูมีของไอ้ดูสิไอ้กูมีของนี่ไงไอ้ดูนี่ดูนี่
ครับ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  ครับผม
กูมีต้นไม้ <laughs> โอเคก็วันนี้นะฮะพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่กับผมสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยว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 
<laughs> ไปแล้วกูไปแล้วไม่แล้วไม่อย่ายุ่งกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รีวิวใต้โลกหน่อยดิออย
โอ้โหมันมืดมนมากเลยครับพี่ไอ